สวัสดีครับผม ผลผลิตจากกล้วยของเฮานะครับ นี่ครับผม มีให้เห็นอย่างต่อเนื่องครับผม นี่ครับ สามเครือสี่เครือแล้วครับ ตอนนี้ นี่ครับผม เริ่มหน่วยตรงแล้วครับ ทางนี้ก็กำลังสิใหญ่ครับผมนี่ ทางนี้อีกเด้อครับผม นี่ครับ กำลังแทงปีออกมาแล้วครับนี่ เริ่มแทงปีออกมาแล้วนะครับ นี่ครับผม นี่ครับ ผลผลิตจากไร่ของเฮานะครับ เริ่มแทงปีออกมาแล้วบาดนี้ นี่ครับผม ทางนี้นะครับ สังเกตใบของเขานะครับ สิถี่กันครับผม ถี่กันมากเป็นพิเศษครับผม ตรงปลายเนาะครับ ใบของเขานี่บ่แหลมเนาะครับ ปลายของเขาสิม่นทู่ครับผม นี่ครับ สังเกตเบิ่งเนาะครับว่าอีกไม่นานครับผม เขาน่าจะแทงปีออกมานะครับ น่าจะมองเห็นใบทงเนาะครับผม นี่ครับ ทางนี้นะครับเพื่อนๆ เขาก็มีหน่วยมีผลให้เฮาเบิ่งแล้วครับผม ให้เฮาเห็นนะครับผม นี่ครับ มื้อนี้นะครับ พามาชมนะครับว่ากล้วยของเฮานะครับ ให้ผลผลิตแบบต่อเนื่องครับผม คือใบทงนะครับ นี่ครับ เป็นสันๆ จังซี่แหละครับ ใบทงครับผม นี่ครับผม และอีกแบบนี้ก็อีกแบบนึงนะครับ นี่ครับ เขาเอิ้นว่าเนาะครับ ใบทงเนาะครับผม นี่แหละครับ แบบนี้ครับ เป็นสันจังซี่ครับ ใบทง นี่ครับผม น่าจะเห็นอยู่เนาะครับ แต่ว่าบรรยากาศก็เริ่มสิมืดแล้วเนาะครับ อาจสิมองชัดแน่บ่ชัดแน่เนาะครับ แต่ว่าก็น่าจะพอมองเห็นเนาะครับผม นี่แหละครับ แทงปีออกมาอย่างใหญ่แล้วนะครับผม นี่ครับผม มื้อนี้เนาะครับ พามาสังเกตเนาะครับผมว่ากล้วยแทงปีออกมา มีลักษณะแบบใดเนาะครับ แล้วใบทงแบบใดเนาะครับ ว่าถึงจะเรียกว่าใบทงเนาะครับผม มีลักษณะแบบใดเนาะครับผม นี่ครับ มื้อนี้ก็พาเพื่อนๆเนาะครับ มาชมสวนกล้วยที่ให้ผลผลิตกับเฮาเนาะครับ นี่ครับผม มื้อนี้นะครับก็อาจสิมาค่ำนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็พอมองเห็นนี่ครับผม พอมองเห็นแน่นอนครับผม มื้อนี้ก็มีหลายเครือนะครับ ให้เฮาเบิ่ง ให้เฮาเห็นนะครับ นี่ครับผม มีหลายเครือพอสมควรครับผม และอีกอย่างหนึ่งนะครับ มีเครือใหม่เกิดขึ้นมาอีกนำนะครับผม แล้วก็เบิ่งลักษณะที่ต้นนะครับ บางต้นนะครับ ที่สิแทงเครือแทงปีออกมาอีกนะครับผม นี่คือกล้วยของเฮานะครับ ให้ผลผลิตแบบต่อเนื่องครับผม เดี๋ยวผมสิพามาชมด้านนี้นะครับเพื่อน ด้านนี้เฮาก็ปลูกกล้วยไว้เหมือนกันครับเพื่อนๆ นี่ครับผม สังเกตเบิ่งเนาะครับว่า นี่ครับ เขาสิมีความสมบูรณ์พอสมควรครับผม เพราะว่าสังเกตเนาะครับว่าใบเขาสีเขียว นี่ครับผม นี่ครับ เขียวแล้วก็ต้นใหญ่เนาะครับผม นี่ครับ ก็จะเป็นกล้วยของเฮาที่นำมาปลูกไว้ที่ไร่นาสวนผสมของเฮาอีกทางหนึ่งเนาะครับผม นี่ครับผม แล้วด้านล่างนี่เนาะครับ เฮาก็สิปลูกข่าครับผม ปลูกข่าไว้พอได้ใส่แนวอยู่แนวกินเนาะครับ นี่ครับผม เป็นข่า ข่าปลูกแซมไว้รอบข้างเนาะครับ ทางนี้ก็สิเป็นกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าครับผม ด้านนี้ออกมากอนี้ก็สิมีอยู่สามต้นนะครับผม กอนี้เนาะครับ เริ่มงามแล้วครับผม นี่ครับ ทางนี้ก็มีอยู่สามต้น นี่ครับผม ทางนี้ก็เริ่มมีหน่อเกิดขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับผม หน่อน้อยๆ นะครับ หน่อน้อยก็เกิดขึ้นมา เพื่อที่จะอีกจักหน้อยนะครับผม น่าจะช่วงกลางปีหน้าเนาะครับผม เฮาก็สิได้นำหน่อของเขานะครับ นำไปขยายพันธุ์เพิ่มเติมนะครับ เพื่อที่จะขยายพันธุ์กล้วยนะครับ นี่ครับผม ปลูกไว้อยู่ไว้กินเนาะครับผม พอได้มีกล้วยมีผลไม้บ้านเฮากินเนาะครับ มีกล้วยมีผลไม้บ้านเฮากินเนาะครับผม พี่ครับ อย่างสูงเลยครับต้นนี้ครับ อย่างสูงอย่างใหญ่เลยครับต้นนี้ครับ บ่งบอกว่าเขามีความสมบูรณ์พอสมควรนะครับ มาเบิ่งต้นกล้วยที่มีความสมบูรณ์อีกด้านหนึ่ง อีกกอหนึ่งเนาะครับผม นี่ฤดูการเก็บเกี่ยวเนาะครับเพื่อนๆ เพราะว่าบางผู้บางคนเนาะครับก็สิเก็บเกี่ยวเรียบร้อย อย่างเช่นทางนี้เนาะครับก็เก็บเกี่ยวไป มื้อสองมื้อว่างหันละครับ เพิ่งที่จะเกี่ยวแล้วเนาะครับ แล้วก็เอาขึ้นเล้าไปเรียบร้อยแล้วครับผม มื้อนี้ก็เลยออกมานานะครับ ออกมานามาชมสวนกล้วยของเฮานะครับ ว่าสิเป็นจั่งใดน้อในช่วงปลายปีนี้ ว่ามีออกเครือให้เฮาจักเครือแล้วเนาะครับผม เบิ่งแล้วกะมีออกมาต่อเนื่องพอสมควรครับผม อาจสิเครือบ่ใหญ่กี่เท่าใดเนาะครับ แต่ว่ากะออกมาให้เฮาเห็น นี่เนาะครับเพื่อนๆ แล้วเฮายังมาเบิ่งเนาะครับ สังเกตเบิ่งว่ากล้วยของเฮาเนาะครับ มีลักษณะแบบใดเนาะ สมบูรณ์บ่ ลักษณะแบบใดเนาะครับ ที่กล้วยของเฮาเนาะครับ ที่จะเริ่มแทงปลีออกมา มื้อนี้นะครับ ก็เลยพาเพื่อนๆมาชมนะครับผม นี่ครับ ทางนี้นะครับผม นี่ครับผม พาเพื่อนๆนะครับ มาชมกล้วยเริ่มแทงปลีออกมา เริ่มมีผลผลิตออกมาให้เฮาเห็นแล้วเด้อครับเพื่อนๆ นี่ครับผม มื้อนี้ก็เลยพาเพื่อนๆนะครับ มาชม มาพบปะกันเนาะครับ อยู่ที่ไร่นาสวนผสมของเฮาเนาะครับผม นี่ครับ หน่อกล้วยเกิดใหม่เนาะครับผมเพื่อนๆ หน่อกล้วยเกิดใหม่ก็มีเกิดขึ้นมาพอสมควรครับผม นี่ครับผม นี่ก็สิเป็นหน่อกล้วยเกิดใหม่เนาะครับผม มีทุกกอครับผม ปีหน้าเนาะครับ พอถึงช่วงปีหน้าเนาะครับ เฮาก็สิมีต้นกล้วย มีหน่อกล้วยเนาะครับ เพื่อที่จะไปขยายพันธุ์เนาะครับ น่าจะประมาณช่วงกลางปีหน้านี่เนาะครับผม น่าจะนำหน่อกล้วยเนาะครับ ที่เกิดใหม่นี่เนาะครับ มีเครือ มีต้นน้อยเนาะครับผม มีหน่อกล้วยเกิดขึ้นมาใหม่เนาะครับผม เพื่อที่จะนำไปขยายพันธุ์เนาะครับผม นี่ครับ มีทุกกอเลยครับผม มีทุกกอเลยครับ และต้นแม่ของเขาเนาะครับ ก็บางกอบางต้นเนาะครับ เริ่มที่จะแทงปลีออกมาเนาะครับผม นี่ครับ เริ่มแทงปลีออกมาให้เห็นแล้วครับผม นี่ครับ ปลีอย่างใหญ่เลยครับผม แล้วก็มีหน่อเกิดขึ้นมาเนาะครับผม มีหน่อเกิดขึ้นมาแซมทุกต้นเลยครับผม นี่ครับ ช่วงปีหน้าเนาะครับ เฮาก็น่าจะได้มีต้นกล้วย มีหน่อกล้วยเนาะครับ ไปขยายพันธุ์เพิ่มเติมครับผม นี่ครับ และสังเกตเบิ่งเนาะครับ ต้นนี้เริ่มที่จะแทงปลีออกมาครับผม อีกไม่นานครับผม เพราะว่าสังเกตเบิ่งเนาะครับ ใบเขาสิมนสั้นเนาะครับผม อีกไม่นานน่าจะแทงปลีออกมาครับ สำหรับกอนี้ครับผม นี่ครับ มีทุกต้นทุกกอครับผม ประมาณช่วงปีหน้านี่แหละครับ ปีหน้า ระยะกลางปีเนาะครับ เฮาน่าจะ มีกล้วยนะครับ เพื่อที่จะไปขยายพันธุ์เพิ่มเติมอีกนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจให้นำด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับผม พาเพื่อนๆนะครับ มาชมสวนกล้วยครับผม ให้ผลผลิตกับเฮานะครับ นี่ครับผม ขอบคุณครับ